สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของฟ้าวันใหม่นะครับวันพุธที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ
ครับวันนี้ที่จริงเราประชาสัมพันธ์ไว้ทีแรกว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะมา ร่วมสดในรายการนะครับ
ครับ
แต่ว่าวันนี้จริงคุณอภิสิทธิ์ตั้งใจจะมาระหว่างเดินทางมาแล้วล่ะเราก็ต้องมีภารกิจเกิดมีภารกิจ
ครับ
ด่วนกระทันหันขึ้นมาก็เลยต้อง <coughs> เลี้ยวรถไปที่อื่นแทนนะครับ
ยกยอดไปก่อนแล้วกัน
ก็ยังไงต้องเรียนคุณอภิสิทธิ์ว่าติดค้างผู้ชมทางบ้านเอาไว้ก่อนนะครับ
ครับ
คราวหน้าสมทบต้องให้เวลายาวขึ้นแล้วก็เมื่อวานนี้
ตกลงปากกาเป็นไงประมูลเมื่อวาน
เมื่อวานมีการประมูลปากกานะครับก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมที่ประมูลปากกาทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าหลายท่านตอนนี้เราก็เร่งโทรบอกท่านว่าจะขออนุญาตนัดหมายในโอกาสถัดไป
ครับ
แต่ว่าได้มารับกับมือคุณอภิสิทธิ์แน่นอนนะครับ
ได้ทั้งห้าท่านแล้วใช่ไหม
เอ่อได้ทั้งห้าท่านแล้วครับมีคนมาประมูลเนี่ยเป็นร้อยคน
ครับ
นะครับแต่ว่าตั้งแต่ตอนเช้าจำนวนตอนที่ตอนจบรายการตอนนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้ตอนเช้าตอนจบรายการราคาสูงสุดอยู่ที่
ครับ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับ
สุดท้ายนะครับเมื่อวานตอนช่วงรายการสายล่อฟ้าคือประมาณสี่โมงครึ่ง
ไม่ช่วงช่วงช่วงเราเนี่ยแหละคุณสองหมื่นแล้วสองหมื่นหมื่นห้าอ่าใช่
เออใช่ใช่ช่วงเราสองหมื่นกว่า สองหมื่นกว่าแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็พอตอนบ่ายก็ราคาก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับพอช่วงประมาณสักบ่ายสามราคาขึ้นมาอยู่ที่ สามหมื่น
อืม
จนกระทั่งตอนก่อนปิดประมูลนาทีสุดท้ายตอนสี่โมงครึ่ง
ครับ
นะครับราคาออกมาเนี่ยนะครับขออนุญาตอ่านชื่อผู้ได้ห้าอันดับแรกนะครับโดยที่ห้าอันดับแรกนี่ขออนุญาตไม่อ่านนามสกุลเพื่อ
ครับ
เอ่อความรักษาความเป็นส่วนตัวเพราะไม่แน่ใจว่าบางท่านต้องการเปิดเผยตัวตนหรือเปล่านะครับก็คือท่านแรกที่ได้รับนะครับคือคุณสุรัตน์นะครับเสนอประมูลมาด้วยราคา
ครับ ครับ
หกหมื่น บาทนะครับท่านที่สองคุณนายแพทย์สุเทพ
ครับ
นะครับหกหมื่น บาทอันนี้ต้องอ่านนายแพทย์สุเทพเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวจะนึกว่ากำนันสุเทพมาประมูลด้วย
ครับ
หกหมื่น บาทนะครับอันดับที่สามคุณสุชาวดี ห้าหมื่นห้าพัน บาท อันดับที่สี่คุณออนทิชานะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทและอันดับที่ห้าคุณสุรี สี่หมื่น บาทเพราะราคาทั้งหมดที่ปากกาห้าด้ามนี้เนี่ยนะครับ ชนะไปก็คือตั้งแต่ สี่หมื่น จนถึง หกหมื่น บาท
ครับ
ยอดรวมที่ได้จากการจำหน่ายปากกาทั้งห้าด้ามนี้นะครับเท่ากับ สองแสนหกหมื่น บาทถ้วนนะครับซึ่งเงิน สองแสนหกหมื่น บาทถ้วนทั้งหมดเต็มจำนวนนะครับทาง Blue Sky ก็จะนำไปมอบเพื่อ <coughs> สมทบทุนกองทุน ช่วยเหลือบุตรธิดาของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์การใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมนะครับอันนี้เป็นภาพปากกา
ครับ ก็
นอกจากนั้นคุณถนอมเมื่อวานมีเรื่องน่าดีใจมีคุณป้าคนหนึ่งบอกว่า <coughs> ไม่ต้องการประมูลปากกา ไม่ต้องการได้ปากกา เพราะว่าพออายุเยอะแล้วไม่สะสมแล้วแต่ว่าขอบริจาคเงินโดยขออนุญาตไม่ระบุนามแต่ใส่ซองมา
ครับ
วันนี้เนี่ยเดิมก็คือจะให้ผมจะยื่นให้กับมือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่เผอิญคุณอภิสิทธิ์ติดภารกิจนะครับ แต่อันนี้ก็จะไปถึงมือคุณอภิสิทธิ์คราวหน้าเมื่อคุณอภิสิทธิ์มาออกอากาศสดที่นี่ หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมมีโอกาสได้พบคุณอภิสิทธิ์ก็จะมอบให้คุณอภิสิทธิ์แล้วก็ถ่ายภาพมาให้ทางคุณป้าเมื่อวานได้ชมนะครับคุณป้าเขียนไว้หน้าซองครับ
ครับ
บอกว่า กราบเรียนพระท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ขอสมทบทุนช่วยเหลือเด็กกำพร้าด้วยค่ะ ไม่ต้องประกาศชื่อนะคะ คือคุณป้าแนบนามบัตรมาด้วย แต่ขอให้ไม่ต้องประกาศชื่อนะคะ
ครับ
ถ้าประกาศให้ใช้ชื่อว่าป้ากุหลาบเถาค่ะ
อากุหลาบเทาอืม
หนึ่งหมื่นบาทนะครับ ก็คือนี่คือมอบมา เพราะฉะนั้นรายได้จากการประมูลปากกาทั้งหมดยอดรวมจึงเป็น สองแสนเจ็ดหมื่น บาท
ครับ จากที่บริจาคเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่น บาท
อีก หนึ่งหมื่น บาทครับผม
ครับ เอาละครับ เช้านี้เรา เปลี่ยนแปลงช่วงเวลานิดนึงนะครับ เราจะสัมภาษณ์คุณถวิล เปลี่ยนศรีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ครับ ครับ
นะครับ โดยที่ตำแหน่งนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ หลังจากคณะรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
มีมติเมื่อวานนี้ให้คืนตำแหน่งกลับไปสู่สถานะเดิมนะครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณถวิลครับ
สวัสดีครับ คุณถวิลครับ
สวัสดีครับคุณถนอมคุณวิทยาครับ
ครับ จะเรียกว่าแสดงความยินดีได้ไหมครับ
ครับ
หรือยังไงดีครับ
ความจริงก็ก็แสดงความยินดีได้ตั้งแต่วันที่ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาแล้วครับคุณคุณถนอมครับ
ครับ
เพียงแต่เมื่อวานเนี่ยก็เป็นขั้นตอนของการดำเนินการ
แต่ว่า ครับ
เพื่อ คืนตำแหน่งหรือเรื่องโอนโอนกลับเท่านั้นเองครับ
ครับ
เอ่อต้อง
แล้วก็เป็นขั้นตอนต้นต้นต้นด้วยเพราะว่าตอนออกไปก็เข้าเข้าคณะรัฐมนตรีคนตอนจะกลับไปก็ต้องต้องไป ย้อนที่คณะรัฐมนตรีก่อนนะ
ครับ
ครับ
เมื่อวานนี้คุณถวิลต้องเข้าไปในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยไหมครับ
ไม่ไม่ละครับเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้เข้าไปแล้วก็ไม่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 มีหน้าที่เข้าไปตอนนี้เพราะว่ายังไงก็ยังเป็นตำแหน่งที่ปรึกษาอยู่จนกว่าเมื่อไหร่อย่างที่คุณถนอมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยเมื่อไหร่กระบวนการโอน สมบูรณ์แบบผมกลับไปเป็นตำแหน่งเลขาธิการแล้วเมื่อนั้นถึงจะไม่เรียกว่าตำแหน่งที่ปรึกษา
ครับ นับตั้งแต่ครับ
แล้วก็จะไม่ปรากฏในสารบบมาก่อนว่าผมเป็นที่ปรึกษา
อ๋อ ตรงนั้นจะไม่มีไม่มีประวัติอยู่ด้วยเลยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
มันมันต้องไม่มีเพราะเป็นเป็นสองแห่งไม่ได้เป็นเป็นสองที่ไม่ได้
ครับ ครับ นับตั้งแต่ศาลปกครองสูงสุดได้อ่านคำพิพากษานะครับ ให้คืนตำแหน่งให้กับคุณถวิลเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์ได้เคยโทรศัพท์พูดคุยหรือว่าได้เคยเจอกับคุณถวิลอะไรบ้างคุยกันอะไรบ้างไหมครับ
เอ่อ ไม่ทั้งสองอย่างฮะไม่ไม่ไม่ทั้งสองอย่างท่าน
ไม่ทั้งสองอย่าง
คุณถวิลเคยเจอคุณยิ่งลักษณ์ตั้งแต่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเคยเจอสักกี่ครั้งเคยได้พูดไหมครับ
ท่านไม่ได้พูดคุยอะไร เอ่อ ก่อนจะก่อนจะโอนผมออกมาเนี่ยนะความจริงความจริงต้องเรียกคำว่าโอนเพราะมันต่างกรมกันนะ
ครับ
หรือย้ายที่เข้าใจง่ายๆเนี่ย ผมผมเข้าคณะรัฐมนตรีเพราะว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยเรามีฝ่ายประจำที่เข้าอยู่เป็นประจำก็มีอยู่สักสี่ห้าตำแหน่งด้วยกันเลขาครมเลขากฤษฎีกาเลขาสภาพัฒน์ทำนองนี้นะรวม
ครับ ครับ
ครับ
ทั้งผมด้วยนะฮะ
ฮะ
ครับ
ก็ได้พบกันสัก สักสองครั้งนะฮะก็ ก็คืออย่างที่เรียนแล้วว่างานแรกเลยก็ย้ายผมนะฮะเพราะฉะนั้นพบแต่ว่าไม่ได้พูดคุยเพราะตอนนั้นท่านนายกเองก็มีบุคคลต่างๆเข้าไป แสดงความยินดีเข้าไปรายงานเรื่องนู้นเรื่องนี้บ้างผมก็
ครับ
รอจังหวะอยู่ว่าจะเข้าไปกราบเรียนท่านเรื่องงานที่จะต้องทำต่อก็พอดี มีคำสั่งย้ายมาก็เลยไม่ต้องไปเรียนเรื่องงานที่จะทำอะไรต่อแล้ว
โดย โดยการประชุมคณะรัฐมนตรีทุกครั้งนี่ ตำแหน่งเลขาธิการสมชจะต้องเข้าร่วมประชุมทุกครั้งอยู่ในห้องประชุมครม.ทุกครั้งไหมครับ
คือคือความจริงประชุมครม.เนี่ยมันเป็นมันเป็นกิจการของของทางฝ่ายการเมือง
ครับ
ของคณะรัฐมนตรีนะฮะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเพื่อประโยชน์ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย เขาก็จะไม่ให้มีเขาก็จะให้มีตำแหน่งข้าราชการประจำเนี่ยเข้าไปนั่งด้วยเราไม่มีสิทธิ์ไปไปลงมติอะไรทั้งนั้นนะ
ครับครับ
ครับ
นะเพียงแต่ว่าเข้าไปร่วมประชุมให้ข้อมูลตอบข้อซักถาม ในบางเรื่องบางประเด็นที่คณะรัฐมนตรี มีข้อสงสัยหรืออยากจะทราบข้อมูลนะก็มีตำแหน่งที่ที่เข้าไปก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ปลัดสำนักนายกเลขากฤษฎีกาเลขาสภาพัฒน์ เลขาครม.แน่นอนอยู่แล้วต้องต้องเป็นฝ่ายเลขา
ครับ ครับ
นะนอกนั้นก็มีเลขาสมชผอสำนักข่าวกรองอะไรพวกนี้เป็นต้นครับ
เรียกว่าต้องมีส่วนร่วมทุกครั้งเพียงแต่ว่าไม่สามารถจะลงมติได้
เอ่อครับก็คือความจริงแล้วก็เป็นวงนอกเวลาเข้าไปนั่งก็ก็ไม่ได้อยู่ในวงครม.
ครับ ครับครับ
เป็นเป็นวงเป็นวงที่สองนะฮะ
ฮะ
ก็คือว่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับครม.เขาด้วย
เว้นแต่ว่านายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งอาจจะขอความเห็นท่านถึงจะจะสามารถช่วยอธิบายได้ใช่ไหมฮะ
นะ ใช่ครับ ใช่ครับครับขอความเห็นหรือว่าขอข้อมูลในบางเรื่องหรือว่าถ้ามีอะไรบางบางเรื่องที่เราจะชี้แจงเพิ่มเติมว่า
ครับ
กับคณะรัฐมนตรีที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี บุคคลเหล่านี้ที่ดำรงตำแหน่งเหล่านี้ก็จะให้ข้อมูลเหล่านั้นนะครับจะสังเกตได้ว่ามีมีด้านกฎหมายล่ะ
ครับ
มีด้านความมั่นคงล่ะ
ครับ
มีด้านการข่าวล่ะใช่ไหมฮะ
ครับ
มีด้านเศรษฐกิจเลขาสภาพัฒน์เป็นต้นก็คือคล้ายๆเป็นที่ปรึกษา ครับ
ครับ
เมื่อไหร่ทางฝ่ายการเมืองเขาเห็นว่าไม่จำเป็นก็ก็ไม่ต้องก็ได้นะฮะก็ก็มีอยู่หลายครั้งครับที่ที่เอ่อที่มีในในอดีตที่ผ่านมา ได้มีการขอยกเลิกตำแหน่งพวกนี้เพราะว่าเขาต้องการจะประชุมในส่วนของคณะรัฐมนตรีเท่านั้นอะไรพวกนี้นะฮะหรือบางครั้งมีการประชุมกันอยู่แล้วเราเห็นว่าเป็นกิจการด้านด้านการเมืองโดยตรง
ครับ
อย่างเช่นจะปรึกษาหรือกันเรื่อง ลงเลือกตั้งหรือไม่หรือว่าจะ เป็นเรื่องทางการเมืองนะฮะโดยมารยาทเราก็ต้องออกไปนะหรือว่า
ครับ
ครับ
บางครั้งก็เชิญเราออกแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะขอออกถ้าในกิจการที่ไม่เกี่ยวข้องกับกับการบริหารราชการแผ่นดินเป็นเรื่องของการเมืองโดยแท้นี่นะฮะ
ครับ
เราก็จะขอออกมาซึ่งตรงนี้ที่ผมสะท้อนให้เห็นว่าไอ้ตำแหน่งพวกนี้มันไม่ใช่ตำแหน่งการเมืองนะ ไม่เหมือนตำแหน่งเลขาธิการนายกซึ่งซึ่งก็ต้องเป็นฝ่ายการเมืองอยู่
ครับ
ครับ
ไอ้ตรงนี้มันมันสะท้อนเห็นว่าเราไม่ใช่การเมืองเราเป็นฝ่ายประจำ เราเป็นฝ่ายบ้านเมืองที่มาทำงานร่วมกับฝ่ายการเมือง เพื่อดูแลผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเพราะงั้นเนี่ยจะโดยความเข้าใจของใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นผู้รับหรือผู้ให้บริการก็ตามเนี่ยว่าตำแหน่งคนนี้ต้องมีหน้าที่ไปดูแลรัฐบาลเนี่ยผมว่าคิดผิดนะฮะคิดผิดครับ
ครับ
คุณถวิลกลับเข้าห้องทำงานเลขาธิการสมช ตั้งแต่วันนี้เลยป่ะครับ
ยังยังครับคุณวิทยานะอย่างเงี้ยคือคืออย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยขั้นขั้นตอนแรกๆเลยเนี่ยต้องเข้าไปขออนุมัติครม.เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงโอนย้ายตำแหน่งระดับผู้ระดับผู้บริหารระดับสูงขึ้นไปเนี่ยหรือระดับสิบ
ครับ ครับ
สิบเอ็ดเนี่ยมันต้องเข้าคณะรัฐมนตรีนะฮะทีนี้ระดับที่ฝ่ายการเมืองแต่งตั้งโยกย้ายได้เนี่ยมันมีระดับสิบเอ็ดอย่างเดียว
ครับ
นะครับแต่ว่าการแต่งตั้งโยกย้ายระดับสิบซึ่งเป็นอำนาจของระดับสิบเอ็ดปลัดกระทรวงเนี่ยก็ต้องเข้าคณะรัฐมนตรี
ครับ
ผู้ที่มีอำนาจที่จะเสนอเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีได้ก็คือรัฐมนตรีเจ้าสังกัดหรือ
ครับ
ครับ
นายกเท่านั้นนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะงั้นก็เลยสะท้อนให้เห็นว่าการแต่งตั้งโยกย้ายระดับสิบขึ้นไปเนี่ยต้องต้องต้องอยู่กับฝ่ายการเมืองตลอดแต่เห็นชอบด้วยนะครับ
แต่ขั้นตอนนี้ผ่านแล้วใช่ไหมครับ
ขั้นตอนนี้ผ่านแล้วขั้นตอนต่อไปผมก็จะว่าคงคงจะไปที่กกตแหละครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งก็คงไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ากกตก็จะดูแลในส่วนที่การแต่งตั้งโยกย้ายในส่วนที่อาจจะไปทำให้ได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองระหว่างที่มีการยุบสภาอยู่ซึ่งกรณีผมเนี่ยคำสั่งศาลไม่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 มีปัญหาอะไรนะครับ
แล้วกรณีนี้เนี่ยต้องต้องทูลเกล้าขอแต่งตั้งใหม่
ครับ
ด้วยครับ
ไหมครับ ก็ในเมื่อไม่เหมือนไม่เคยหลุดออกจากเลขาธิการสมชเลย
ด้วยครับวิทยาด้วย
จะต้องทูลเกล้าใหม่
ต้องคือคือต้อง อ่าต้อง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 โปรดเกล้าด้วยนะต้องโปรดเกล้าด้วยเพราะว่าตอนตอนพ้นตำแหน่งก็โปรดเกล้าให้พ้นตำแหน่งเดิมแล้วมาดำรงตำแหน่งใหม่
ต้องโปรดเกล้าด้วย ครับ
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 ตอนนี้ก็คงต้องย้อนกลับนะต้องย้อนกลับไป
อ่า
โปรดเกล้าเช่นเดียวกันครับโปรดเกล้า
ทีนี้เท่าที่ทราบจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานสายสนกลในเขาก็รายงานให้ทราบนะครับเป็นข่าวมาเช้านี้ว่าคืนตำแหน่งให้คุณถวิลจริงแต่ว่า
ครับ
ตั้งกรรมการสอบวินัยคุณถวิลจริงหรือเปล่าครับ
ผมยังไม่ทราบเลยครับไม่ทราบว่าจะสอบวินัยอะไรผม
เห็นว่านายณัฐวุฒิใสเกื้อเนี่ยเป็นคนที่เสนอเรื่องนี้นะครับให้นายกรัฐมนตรีตั้งและคุณสุรนันท์เวชชาชีวะก็บอกว่ามีการตั้งกรรมการสอบวินัยที่คุณถวิลไปขึ้นเวทีกปปส.
ครับ อ๋อ ก็ ก็ก็ ผมผมก็ยังไม่ไม่ทราบว่าผมผิดวินัยตรงไหนไปขึ้นเวทีกกสผมไม่ได้ใช้เวลาราชการ
ครับ
ครับ
นะผมไม่ได้ใช้เวลาราชการแล้วผมก็ไม่แล้วเนี่ยตั้งข้อหากบฏผมเนี่ยผมก็ให้ทนายเขาฟ้องกลับอยู่นะ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ครับ
ผมผมไม่ได้ไปยุยงปลุกปั่นให้ใครใช้ความรุนแรงโค่นล้มรัฐบาล
<laughs> ฮะ
ผมไปพูดทุกครั้งผมก็บอกว่าขอให้ใช้วิธีการที่สงบสันติขันติอหิงสานะขอให้ยึด
ครับ
ครับ
แนวทางตามรัฐธรรมนูญเอาไว้
ไป
ครับ
ก็ไม่ไม่ได้ยินแล้วครับ
ตั้ง อธิบดี ดี เอส ไอ สรสไปตั้งไปกล่าวหาคุณถวิลซึ่งเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นที่ปรึกษานะเอาว่าถ้าตอนนั้นก็คือที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นกบฏเสียเองเนี่ยมันมันมันยังไงมันตลกไหมฮะอย่างเงี้ย
มันมันก็มันก็มองเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากมองเป็นลักษณะของการพยายามจะปิดกั้นพยายามที่จะไม่ให้มีการแสดงออกทางการเมืองในลักษณะที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาลในขณะนั้นนะ
ครับ
ซึ่งการแสดงออกทางการเมืองในลักษณะเป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาลทำได้นะแต่ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญครับ
ครับ ข้อหานี้เนี่ยผมโดนข้อกล่าวหาด้วยนะครับผมอาจจะต้องอ้างคุณถวิลนะครับช่วยเป็นพยานว่าขนาดเลขาธิการสมชท่านยังบอกว่าท่านไม่เป็นแล้วผมจะเป็นได้ยังไง
ครับครับยินดีครับ
คุณถวิลหลังจากนี้พอกลับเข้ารับตำแหน่งเลขาธิการสมชคิดว่าเรื่องเร่งด่วนเรื่องแรกๆที่ต้องทำในฐานะของเลขาสมชนี่คืออะไรครับ
คือคืออย่างนี้ครับคุณคุณคืออย่างนี้ผมเนี่ยคืนตำแหน่งแต่ไม่คืนงานให้ผมเนี่ยไม่ได้
ครับ
เพราะงานผมเนี่ยมากับตำแหน่ง
ครับ
ผมมีตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบถ้าผมไม่ทำผมก็ผิดนะแล้วก็ไอ้ที่ผิดมากคือผิดทางด้านจิตใจนะว่าไม่ได้ทำงานให้สมกับค่าตอบแทนเงินเดือนที่ได้รับนะหรือว่าตำแหน่งหน้าที่ที่ที่มีอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เรียนว่าตำแหน่งหน้าที่เลขาสมชมันมีงานที่ต้องทำไอ้ที่การที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเยอะแยะหมดผมก็มองมองเห็นภาพที่งานที่กลับไปทำเนี่ยผมว่าหกเดือนเนี่ยผมจะทำวันละอย่างละอย่างนี้ครบหรือเปล่ายังไม่ทราบเลยนะฮะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยมีงานเยอะมากที่จะกลับไปทำนะแต่ก็ขอเรียนว่างานบางอย่างเนี่ยมันสามารถทำได้โดยตัวสำนักงานโดยตัวเลขาธิการซึ่งเป็นหัวหน้าสำนักงาน
ครับ
นะฮะเพราะว่าเป็นงานที่มีแนวทางมีนโยบายที่ชัดเจนอยู่แล้วและนโยบายพวกนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรในสาระสำคัญนะ
ครับ
ครับ
แต่ว่างานบางเรื่องเนี่ยนะซึ่งเป็นงานที่มอบหมายเฉพาะเจาะจงเนี่ยตัวนายกเองหรือตัวครม.ซึ่งใหญ่กว่านายกอีกเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามามอบหมายเป็นการเฉพาะได้หรือว่าต้องอนุมัติในบางเรื่องอันนั้นก็ทำไปตามตามคันลองนั้นนะแต่ว่าผมขอเรียนว่าเฉพาะในส่วนที่ผมรับผิดชอบและสามารถทำไปได้เองเนี่ยโดยไม่ต้องไปรบกวนทางฝ่ายการเมือง
ครับ ครับ
อะไรมากมายเนี่ยนะก็ทำได้เยอะแยะครับที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวก็คงจะได้เห็นแล้วครับขอขอผมขออนุญาตว่ายังไม่ได้ไปนั่งและยังกระบวนการยังไม่สมบูรณ์ก็งดที่จะพูดตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะแต่ว่ามีงานมากมายแน่นอนครับ
ครับ งานหนึ่งที่เป็นงานสำคัญของสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยนะครับก็คือการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้ในสามจังหวัดในช่วงที่คุณถวิลถูกโยกย้ายออกไปโดยไม่ชอบเนี่ยนะครับ คิดว่ามีอะไรที่กลับมาแล้วต้องแก้ไขไหมครับในเรื่องของปัญหาชายแดนภาคใต้
เอ่อเรียนทั้งสองท่านอย่างนี้นะฮะงานแรกเลยในขณะนี้นโยบายที่ผมทำไว้ตอนผมจะออกมาผมถูกย้ายโอนออกมาเนี่ยสองปีกว่า
ครับ
ก่อนที่ผมจะออกมาเนี่ยผมทำนโยบายความมั่นคงจังหวัดชายแดนภาคใต้ไว้นะซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากภาคส่วนต่างๆในในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็ส่วนราชการต่างๆนะ
ครับ ครับ
ซึ่งนโยบายนี้ต้องทำทุกสามปีต้องทบทวนทุกสามปีนี่นี่ครบแล้วล่ะ
ครับ
ซึ่งซึ่งต้องต้องทำแล้วผมผมก็ย้อนไปดูว่าเจ้าที่เขาได้สอบถามอยู่บ้างเหมือนกันว่าจะทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะฮะ
ครับ
งานนี้เป็นงานแรกแล้วต้องต้องทำต้องทำทันทีนะกฎหมายเขียนเอาไว้แล้วทำวิธีไหนต้องปรึกษาหรือกับใครบ้าง
ครับ
ครับ
ทำเสร็จแล้วต้องเสนอไปที่ไหนสุดท้ายต้องให้สภาได้รับทราบในวิพากษ์วิจารณ์มีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมพวกนี้ก็ต้องทำ แม้แต่งานภาคใต้เองเนี่ยซึ่งซึ่งผมเรียนว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งทั้งสองท่านก็คงจะเห็นว่ามันไปเน้นเรื่องการการพูดคุย นะซึ่งก็ขณะนี้ไปถึงเรื่องการเจรจาไปแล้วซึ่งไม่ใช่นะ ซึ่งก็วิธีพูดคุยก็อย่างอย่างที่เห็นที่ทราบกันอยู่เนี่ยแต่ผมเรียนว่างานภาคใต้เนี่ยมันมีแง่มุมนะอื่นๆที่ต้องทำอีกร่วมๆเป็นสิบสิบเรื่องใหญ่ๆฮะมีอยู่เก้ายุทธศาสตร์ใหญ่ๆที่ต้องไปทำนะครับหรือแม้แต่งานการพูดคุยเนี่ยมันก็มีแง่มุมอื่นๆที่จะต้องไปดำเนินการด้วยนะ
ครับ
เพราะงั้นเนี่ย แน่นอนว่ามากมายที่จะต้องไปทำนะ ที่ผ่านมาผมว่ามัน มันถูกถูกทิ้งหรือถูกให้ความสนใจน้อยลงไปนิดไม่ใช่น้อยลงไปนิดนะน้อยลงไปมากพอสมควรเลยครับ
ครับ คุณถวิลมีอายุราชการอยู่ถึงตุลาคมนี้ใช่ไหมครับ
ครับถึงไม่ไม่ถึงตุลาคมนะถึงถึงถึงสามสิบกันยาครับคุณถนอมครับ
สามสิบกันยา ก็จะเกษียณอายุราชการนะครับ ปัญหาว่า
ครับ
นับจากวันที่ได้คืนตำแหน่งมานะครับ ถึงวันที่จะเกษียณ สามสิบ กันยายนนี้เนี่ยนะครับ หลายฝ่ายก็เป็นห่วงว่า คุณยิ่งลักษณ์จะทำงานกับคุณถวิลในตำแหน่งสำคัญนี้ได้ไหม เรื่องของความมั่นคงของประเทศนะครับ ความมั่นคงของชาติ และคุณถวิลทำงานกับคุณยิ่งลักษณ์ได้ไหม ในฐานะนายกรัฐมนตรีรักษาการ
ต้องต้องแสดงความเป็นมืออาชีพของของทั้งของแต่ละฝ่าย
ครับ
ครับ
นะครับแสดงความเป็นมืออาชีพของแต่ละฝ่ายอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่าเหมือนเหมือนที่ผมเคยบอกนะครับว่าเมื่อเราอยู่ในสายประจำเนี่ยเราก็มีหลักของเราว่าการดำเนินการอะไรต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของบุคคลเนี่ยขอให้ใช้ระบบคุณธรรมกับเราอย่าใช้ระบบอื่นกับเราเพราะเรานั่นไม่ใช่หลักที่เรายึดถืออยู่ ฝ่ายการเมืองก็เช่นเดียวกันเขาก็ใช้หลักของเขา
ครับ
เรื่องเมื่อมาทำงานด้วยกันเนี่ย รัฐรัฐนี้หรือประเทศนี้เนี่ยเขาออกแบบให้ฝ่ายประจำเนี่ยมาทำงานร่วมกันกับฝ่ายการเมือง
ครับ
ไม่ได้บอกให้ให้ใครมาเหนือใครให้ใครมารับใช้ใครไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
โดยเฉพาะการทำงานร่วมกันนั้นเนี่ยต้องเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อผลประโยชน์ของชาติบ้านเมือง
ครับ
เป็นเรื่องของสังคมเป็นเรื่องของประชาชนไม่ใช่เป็นเรื่องของกลุ่มหรือพรรคการเมืองเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะผมเนี่ยผมทำงานให้กับนายกผมไม่ได้ทำงานให้หัวหน้าพรรคการเมืองผมเรียนอยู่เสมอนะ
ครับ ครับ
อืม
เพราะงั้นเนี่ย ที่คุณถนอมถามผมเนี่ยคือว่าผมจะทำงานกับนายกได้ไหมนายกจะทำงานกับผมได้ไหมก็ ก็อยู่ที่ความเป็นมืออาชีพนะครับ
ครับ
ความมืออาชีพของทั้งสองฝ่ายที่จะอยู่ในขอบเขตหน้าที่ของแต่ละฝ่ายและถ้าเมื่อไหร่จะต้องมาสัมพันธ์กันก็ก็เคารพซึ่งกันและกันแล้วก็ทำหน้าที่ของแต่ละฝ่าย
ครับ
ไม่มีปัญหาแล้วครับผมผมเห็นว่าไม่มีปัญหานะครับส่วนคนอื่นจะเห็นว่ายังไงก็ก็ไม่ทำครับ
คำสั่งคำสั่งแต่งตั้งสอรสที่ย้อนกลับมาจากสรสหลังจากที่ยกเลิกพระราชกำหนดฉุกเฉินเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าปกติก็จะมีตำแหน่ง หัวหน้าส่วนราชการปลัดกระทรวงเลขาธิการนะครับหน่วยงานต่างๆเป็นหลักนะครับแต่ว่ามาคราวนี้พอเป็นสรสเนี่ยกลับเป็นการระบุชื่อว่าพลโทภราดรพัฒนถาบุตรนะครับ ซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งเลขาธิการสมชอย่างที่เคยมีคำสั่งเหมือนกับสองครั้งที่ผ่านมาตรงนี้พอคุณถวิลกลับมาสู่ตำแหน่งแล้ว การจะเข้าไปทำหน้าที่ในสรส จะเข้าไปได้ไหมหรือยังไงครับคุณถวิลครับ
อย่างนี้ครับเรียนเรียนคุณถนอมนี่ครับว่าในในพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรปีห้าหนึ่งนี่นะ
ครับ
พอเราประกาศพื้นที่ที่มีสถานการณ์ด้านความมั่นคงแล้วเนี่ย มันก็จะมีการจัดองค์กรขึ้นมานะฮะ
ครับ
นายกรัฐมนตรีก็สามารถที่จะ อันที่หนึ่งละ โอนอำนาจตามกฎหมายต่างๆนะ แต่งตั้งเจ้าพนักงานโอนอำนาจตามกฎหมายต่างๆขึ้นมาเป็นของนายกและนายกก็มอบตัวนี้ให้กับตัวผอ.เพื่อลงไปทำงานแทนนายกนะครับ
ครับ ครับ
ส่วน นอกจากนั้นแล้วก็กฎหมายก็เขียนว่าอาจจะจัดตั้งองค์กรหรือว่าศูนย์ขึ้นมาจะเรียกว่าอะไรก็ตามจะเรียกว่าสสอรสหรืออะไรก็ได้ทั้งสิ้นนะจัดตั้งศูนย์ขึ้นมาเนี่ยโครงสร้างของศูนย์นี้ บุคลากรอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ขอให้เป็นไปตามที่นายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งโดยความเห็นชอบของครม.
ครับ
นะครับเพราะงั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไปตั้งอะไรขึ้นมาก็ได้ทั้งสิ้นนะครับจะตั้งให้ใครเป็นเลขาใครเป็นผอ.ใครเป็นหัวหน้าเจ้าพนักหัวหน้าหัวหน้าผู้รับผิดชอบก็สามารถทำได้ทั้งสิ้นก็ไม่จำเป็นต้องต้องเป็นตำแหน่งเลขาธิการที่ต้องเป็นเลขาตรงนั้นก็ก็ได้ทราบว่าแต่งตั้งท่านอธิบดี
ครับ
ดี เอส ไอ ให้เป็นเลขาของศูนย์ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ส่วนคุณภราดรเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเรื่องอะไรผมผมไม่ทราบนะรวมทั้งผมยังไม่ได้ดูว่าตำแหน่งเลขาธิการเนี่ยมีอยู่ในนั้นหรือไม่นะหรือถ้าไม่มีก็ไม่ใช่เรื่องที่ ทำไม่ได้ก็ทำได้อยู่ดีไม่มีก็ไม่มีครับไม่มีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
ครับ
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 เอ่อผมอาจจะถามเลยไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าผมก็เป็นคนคิดมากหน่อยนะครับเคยทำข่าววิ่งอยู่ตามเนียบรัฐบาลขึ้นลงสมชของท่านสำนักข่าวกรองทำเนียบก็หลายห้องนะครับ ก็อาจจะมีคำถามเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะ เมื่อวานนี้ครม.มีมติคืนตำแหน่งให้ท่านก็จริง แต่ก็พ่วงด้วยการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบ วินัยข้าราชการ เสร็จแล้วพอคืนตำแหน่งท่านเสร็จปั๊บถูกสอบวินัย
ครับ
การจะสอบวินัยก็ถือโอกาสเอ้าขอให้คุณถวิลพ้นจากตรงนั้นมาช่วยราชการเสียก่อนเพื่อมีการสอบวินัยเป็นไปได้ไหมท่านครับ
เออ ผมอันที่หนึ่งเนี่ยผมยังไม่ทราบนะว่าว่ามีการสอบวินัยอะไรผมหรือไม่นะ
ไม่ยังไม่มีการแจ้งคำสั่งตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ยังยังไม่ยังไม่เห็นยังไม่ทราบทั้งนั้นนะยังไม่อันนี้ก็เป็นข้อมูลวงในที่คุณถนอมบอกผมเมื่อสักครู่เนี่ยว่านายณัฐวุฒิเป็นคนเสนอใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะก็ก็ว่าไปแล้วครับก็ว่าไปนะคือคือผมเนี่ยขณะนี้ผมอยากอยากจะหยุดทุกอย่างเพราะว่าต่อสู้กันมาพอสมควรหลายคนหลายคนถามผมว่าผมจะไปฟ้องนายกต่อไหมทั้งแพ่งทั้งอาญาทั้งปปชอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าขณะนี้ผมยังไม่ได้คิด
ครับ
ครับ
นะทั้งเรื่องแพ่งเนี่ยคิดคิดแล้วคือไม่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 ติดใจอะไรทั้งสิ้นเรื่องแพ่งนะ
ครับ
ส่วนเรื่องปปชอะไรผมก็ยังไม่ได้คิดในขณะนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะ
ครับ
ตั้งหน้าตั้งตาทำงานในส่วนที่ผมจะมีเวลาอยู่หกเดือนแล้วก็อยู่ท่ามกลางเอ่อเอ่อเอ่ออะไรฮะเอ่อสภาพแวดล้อมที่อาจจะไม่เกื้อต่อการทำงานมากนักอย่างที่อย่างที่คุณถนอมได้พูดถึงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ครับ
ครับ
ผมก็ตั้งใจจะไปทำงานตรงนั้นนะส่วนการดำเนินการในเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่จะดำเนินการนะส่วนที่ว่าเอ่อย้ายผมอีกได้ไหมหรือยังไงต่างๆนี้ก็ก็ก็ลองดูนะครับเพราะว่าขณะนี้รัฐบาลรักษาการนะครับผมในตัวจริงเสียงจริงนะครับ
อืม ครับครับ
อ่าก็ก็ก็ลองดูว่าไปตามนั้นนะผมผมยังไม่เห็นยังไม่เห็นนะฮะ แล้วก็พร้อมที่จะไปดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่างตามกฎหมายทั้งสิ้นนะ
ครับทุกวันนี้คุณถวิลทำงานอยู่ที่ทำเนียบหรือเปล่าครับ
เอ่อทำเนียบเข้าไม่ได้ฮะเพราะว่าเอ่อความจริงความจริงเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้เป็นเอ่อมา
อ๋อ เขาไม่ได้ห้ามคุณถวิลนะครับเขาห้ามนายกนะในทำเนียบ
คอย เข้าเข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้ก็ไปนั่งโดเดอยู่แต่นั้นนะครับเพราะว่า
ฮะ
ครับ
จริงๆแล้ว นั่งหรือไม่นั่งเนี่ย ไม่ได้ต่างกันเพราะว่าถ้านั่งแล้วเนี่ยมันยังทำงานไม่ได้หรืออยู่ในตำแหน่งเดิมซึ่งขณะนี้ยุงก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วนะฮะก็
ครับ ครับ
หลังจากที่ เอ่อได้ปิดไปแล้วก็ครม.ก็ไม่อยู่แล้วไม่อยู่ยุงก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วนะ
ครับ
จริงๆก็มีมีอีก
ก็ไม่ทำอะไรไม่ได้
มีอีกคำถามหนึ่งนะครับผม
สรุปแล้วคือทำอะไรไม่ได้ครับครับ
ครับมีคำถามหนึ่งจริงๆมันควรจะจบไปแล้วในในชั้นของการพิสูจน์ข้อเท็จจริงในชั้นศาลปกครองนะครับแต่ว่าผมไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลยังไงถึงเอามาพูดเรื่องนี้อีกก็คือว่าวันนี้คุณยิ่งลักษณ์พูดชัดเจนเมื่อวาน ว่ากรณีเรื่องของคุณถวิลเนี่ยนะฮะที่คุณถวิลไปให้การต่อศาลปกครองว่า ในช่วงที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้มอบหมายงานอะไรให้ทำอย่างเป็นกิจจลักษณะนะครับคุณยิ่งลักษณ์บอกไม่จริงมอบหมายให้ทำเรื่องความมั่นคงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลย ผมไม่แน่ว่าท่านถวิลจะชี้แจงตรงนี้ไหมอธิบายตรงนี้หรือจะไม่อธิบายก็ได้ครับ
นี่ยังผมผมเรียนอย่างนี้นะคือ คือมันอยู่ที่ข้อเท็จจริงนะ
ครับ
ว่าตำแหน่งตำแหน่งเหล่านี้มันพร้อมที่จะทำงานหรือไม่ นะมันไม่มีมันไม่มีอะไรที่พร้อมที่จะทำงานนะครับผมเคยทำงานมีเจ้าหน้าที่มีการประสานงานมีอำนาจตามกฎหมายต่างๆนี้อยู่เนี่ยพอมาถึงณจุดนี้เนี่ยผมอยู่คนเดียวผมจะไปทำอะไรได้ข่าวก็ไม่ไม่มีการป้อนเข้ามานะครับข้อมูลต่างๆก็ไม่ได้มีการป้อนเข้ามาไอ้ที่ผมไปรู้เรื่องโน้นบ้างนี้บ้างเนี่ยก็อาศัย
อืม
ความใฝ่รู้ส่วนตัวเท่านั้นเองที่ไป
ครับ
รู้ตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้างนะคือมันไม่เกื้อต่อการทำงานนะ
ครับ
มอบมันมันมีมันมีตำแหน่งหน้าที่มอบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเวลาโอนย้ายคนไปลงตำแหน่งเนี่ยมันต้องมีไอ้ไอ้ job job desk เนี่ยก็คือคำอธิบายของตำแหน่งว่ารับหน้าที่อะไรต่างๆพวกนี้นะ
ครับ
ครับ
แต่ว่ามันไม่ใช่โดยข้อเท็จจริงมันไม่ใช่และถ้าจะบอกว่าไม่ใช่ยิ่งขึ้นก็คือมันไม่ใช่เรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ
การเป็นที่ปรึกษามันไม่ได้มีอำนาจอยู่ในตัวเองใช่ไหมครับท่านครับ
นะมันเป็นเรื่อง มันไม่มีไม่มีเพราะว่าตำแหน่งนี้ศาลพูดชัดเจนนะครับว่าตำแหน่งเลขาธิการนั้นเป็นตำแหน่งหัวหน้าหน่วย
อืม ครับ
ครับ
มีเจ้าหน้าที่มีโครงสร้างรองรับอยู่นะฮะเป็นระดับหัวหน้าหน่วยระดับกรมนะฮะ
ครับ
ส่วนตำแหน่งที่ปรึกษาเนี่ยมันเป็นตำแหน่งวิชาการนะ
ฮะ
ครับ
ครับแล้วก็ไปขึ้นสังกัดกับอีกกรมหนึ่งก็คือสำนักเลขาธิการนายก
ครับ
เพราะในการย้ายผมเนี่ยตั้งแต่ศาลปกครองกลางมาจนกระทั่งถึงศาลปกครองสูงสุดเนี่ยก็สะท้อนเห็นว่าเป็นการย้ายไปสู่ตำแหน่งที่มีความสำคัญน้อยลง
ครับ
นะต่ำกว่าเดิม
อืม ครับ
นะครับและส่วนที่ว่าย้ายไปสู่ตำแหน่งที่ทำงานระดับที่สูงขึ้นผมสูงกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ครับ
สูงกว่านี้ไม่ได้แล้วหมายความว่าระดับนโยบายเนี่ยมันสมชก็นโยบายระดับชาติแล้วสูงกว่านี้ไม่ได้ในฝ่ายประจำแล้ว
ครับ
ถ้าพ้นจากนั้นก็ก็เป็นเรื่องการเมืองไปแล้วเรื่องการเมืองไปแล้วซึ่ง
ครับ
เอ๊ะเลขาสมชนี่มันเทียบเท่าสิบหรือสิบเอ็ดอะครับ
ผมไม่ไป ตำแหน่งตำแหน่งหัวตำแหน่งเลขาสมชเทียบเท่าปลัดกระทรวง
ปลัด
สี่
เท่ากับ
กระทรวง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดครับ
แต่ว่า โดยหน่วยเนี่ยโดยสมชชื่อว่าสำนักงานสภาการมั่นคงแห่งชาติเนี่ยเขาเทียบเท่ากรมเพราะว่ามันอยู่สังกัดสำนักนายกซึ่งซึ่งเป็น
ครับ
อ๋อ
กระทรวงอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นกระทรวงแต่ว่าเป็นกรมพิเศษที่ตัวหัวหน้าหน่วยระดับสิบเอ็ดและขึ้นตรงต่อนายก
เป็นสิบเอ็ดเหมือนกันคือเท่ากับปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็น สี่สิบเอ็ด
เออเทียบเท่าเทียบเท่าอย่างนั้นครับเท่าอย่างนั้น
เทียบเท่าครับ ครับ
ครับ
เอาละครับ เช้านี้ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมาก และก็ขอแสดงความยินดีในช่วงเวลา หก เดือนที่เหลืออยู่นะครับ ก็คงจะมีอะไรที่ให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับ ขอบคุณครับยินดีด้วยครับผม
ครับครับ ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ กรณีนี้ก็จะเป็นกรณีตัวอย่างให้กับนักการเมือง
ครับ
ในการที่จะ ไม่ใช่คิดนึกจะโยกย้ายข้าราชการก็ทำได้ตามอำเภอใจ
คุณวิทยาเป็นนักการเมืองไหม
นะครับ ผมเคยเคยทำงานการเมืองมาก่อน
แล้วจะเป็นต่อไหม
ทำไมถามอย่างนั้นล่ะตอนนี้
ถ้าเป็นต่อก็อย่าย้ายแกแบบนี้นะ <laughs> อย่าย้ายใครแบบนี้นะ ไว้ข้างหน้านะ
นะครับ ก็ทุกวันพุธนะครับ เราก็จะคุยกันเรื่องเศรษฐกิจ
<laughs> ครับ
เรื่องของการเมืองเศรษฐกิจการเมืองกับคุณกรณ์ จติกาวนิช
ครับ
วันนี้ก็เหมือนทุกๆวันพุธครับเดี๋ยว
เราจะพักเร็วหน่อยใช่ไหม
เราพักกันก่อนไหมครับแล้วช่วงหน้าเราพบกับคุณกรณ์ในช่วงที่พักนะครับ
จะได้เจอคุณก่อน
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้า Blue Sky ได้นะ
ครับ
ยังคงไม่ลืมขายสินค้า Blue Sky
ทั้งเสื้อเราสองตัวที่ใส่นะครับแล้วก็น้ำยาล้างจานผงซักฟอกข้าวสารนะครับ
ครับ
แล้วก็ซอสปรุงรส
ครับ
นะฮะ แล้วก็สินค้าบลูสกายหนึ่งนกหวีดก็ยังมีอยู่
นะครับ สินค้ามีหลายอย่างนกหวีดก็ยังมีอยู่นกหวีดสิบสีที่เป็นกล่องก็ยังมีอยู่
ครับ เสื้อก็อีกหลายชนิดนะครับ
นะครับ โทรมาสั่งซื้อสินค้า
อ่า
Blue Sky ซื้อไปเถอะครับ ยังไม่ต้องคิดอะไรมาก ถือว่าทุกบาททุกสตางค์ของท่านเนี่ย
ครับ
ช่วย Blue Sky จะใช้ไม่ใช้ก็ซื้อไป
ซื้อสินค้าบลูสกายหมดทุกอย่าง แล้วก็ผมจะขายคุณวิทยเยนให้ออกด้วยปีนี้ <laughs> เอาละครับ
โอเคครับสั่งซื้อสินค้า Blue Sky ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 นะครับ พักกันสักครู่ครับ
ครับ